สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาลงคลิปเก็บ Ace อีกแล้วนะครับ ที่ตอนแรกผมก็คิดว่า ผมแพ้แน่นอน ไปดูกันเลยว่าเป็นยังไง ช่วงท้ายครับคนมันอยู่ช่วงท้าย เดี๋ยวผมเลื่อนไปเดี๋ยวผมเลื่อน
ไปล้างถูสบู่ยังล้างแล้ว
อาจจะเออเออหน่อยนะครับ อ้าวอะไรนี่ อะไรทุกคนก็คืออะไรอะ เกมเป็นไรอะ มาเริ่มเกมมาแล้วนะทุกคน โยนหัวไปก่อน ตอนแรกผมคิดว่าช็อตนี้ผมก็จะตายแล้วแหละ
ขอของหน่อย
ตอนนี้ช็อตนี้ผมคิดว่าผมตายแล้วอะ อ่า จะจบแล้ว เก็บไปสามแล้วนะครับ พันยาไปพันยาไป ไปจากนั้นก็ออกตามล่าตัว จากนั้นก็มีโมโคขึ้นผมเลยรู้ไง จากนั้นไอ้เบอร์สี่เข้าไป โยนระเบิดเข้าไปก่อนจากนั้นก็ซัดเก็บสี่ครับท่านผู้ชมจากนั้นก็บูยา